เอาละทุกคนก็สรุปว่าคนนี้ได้รับรางวัลของผมว้าวเป็นคุณ Furduction
ในที่สุดนะครับเราก็ได้ iPad จากคุณ Kyutae Oppa สักทีนะครับเฮ้ยอุ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว
เฮ้ยได้แล้ว คุย
ทำไง
มันไม่ร่วงหรอกเว้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยจอลง
เฮ้ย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 
แล้วจอลงพื้นด้วย
โอ
โอ้โหจอแตก
โอ้
้อันยองเอเซโยสวัสดีครับอยู่กับผม Kyutae Oppa ป้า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 
เดี๋ยวก่อนนี่ช่อง Furduction นะเอาไหม
อะไรเหรอ
สวัสดีครับผม
นี่ครับ
Furduction ชัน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 
ชันชันชัน เออ
อะไรที่หยุดเนี่ย
พอเถอะ
รู้ไหมว่าทำไมวันเนี้ยเราต้องเปิดด้วย intro ที่เหมือน KyutaeOppa
อ่ะทำไมครับวันนี้
เพราะว่านี่
เฮ้ย ในที่สุดมันก็มาส่งสักที
ของ
ขอขัดได้ไหม
ทำไม
อ่ะ
ทำไมการเปิดรายการของเราแต่ละครั้งต้องเหมือนแบบขึ้นต้นด้วยความสงสัยด้วยมาก่อน เหมือนช่องอะไรเลยนะ
คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไม
เอ้ย
เราถึงเอากล่องนี้มาไว้บนโต๊ะกัน คิสโมคามัสกิมิสคิสโม
ไม่ใช่ แหม
อันอันอัน
ไปทุกช่องแล้วอ่ะตอนนี้
สังเกต
อันนั้นอันนั้น intro เก่าใช่ไหม
อ่า
intro ใหม่ต้องไงตึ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 งไม่มีอะไรจะผิด ก็ผมบอสคิเดติสักอย่างหนึ่งเออ
โอ้ เออ
ไปไปไป ดู อันนี้เรายังไม่ได้แกะนะแต่ว่ามาโดน
นี่ อ่ะ
มันอันนี้มาแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันหรือหรือเขาเช็คของแล้วก็ส่งมาให้เราอีกทีหนึ่ง
ใช่ เขาน่าจะเอากล่องมารีไซเคิลส่งซ้ำเฮ้ยก็ดีนะก็ถือว่ารักโลก
ก็ ก็ไม่ได้ติดอะไร
เออไม่ได้ติดอะไร
นี่ ดู receiver คุณคิวเทซิมเห็นไหมซูมเข้ามาได้ยัง
เออเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
คิวเทซิมอ่าในที่สุดนะครับเราก็ได้ iPad จากคุณ KyutaeOppa สักทีนะครับจริงๆที่นานไม่ใช่อะไรนะเพราะว่า iPad ช่วงเนี้ยขาดตลาดมากไปถามไอสตูดิโออะไรเขาก็บอกว่า
เออ
เอ้ยของขาดตลาดค่ะไม่มีเลยไปถามที่ไหนไม่มีเลยก็คงนานเพราะอย่างนั้นแหละเออ
เออใช่แล้ว
ส่วนตอนเนี้ยก็รวมๆแล้วก็เกือบเดือนแล้วที่เขาส่งมาให้เรานะแต่ว่าเราเนี่ยอดใจรอยังไม่ได้ถ่ายสิจะมาเปิดพร้อมกับคุณผู้ชมว่าข้างในน่ะมีอะไรกันมั่งเออ
ใช่แล้ว
เรามาแกะกันเลยไหม
อ่ะเรามา
หรือว่าจะพูดอะไรกันก่อน
เฮ้ยเปิดเลยเปิดเลย
โอ๊ย ลีลาแกะเลยแกะอยากได้มานานแล้
คนไม่อยากฟัง แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
iPad iPad
iPad
iPad
อ๋อ
iPad iPad
ข้างในเป็น
อ๋อใจ
iPad
โอ้ต้องทะนุถนอมหน่อยโอ้ไม่เป็นไรนะ
เฮ้ย
โอ้โหโอ้จะเป็นลูกเลย
เฮ้ยเฮ้ย
นะครับ
เรามาเล่นเกมกันดีกว่า
ฮะ
อ่ะ
เรามาเดาสี iPad กัน <laughs> เอ๊ะ iPad มันมีสีอะไรบ้างเรายังไม่รู้เลย
มันมีสีเทาสีขาวสีเขียวสีชมพูแล้วก็สีฟ้า
เฮ้ย อ่ะก็มีสีตามนั้นนะทุกคนงั้นเราก็เดาว่ามีสีชมพูด้วยใช่ไหม คิวเทต้องส่งสีชมพูแน่นอนเพราะว่าธีมเขาเนี่ยเป็นธีมสีชมพูใช่ไหม
อ่า สีม่วง
มันก็ม่วงชมพูนั่นแหละ
โอ้
เหมือนสีไฟเราเออสีสีเงี้ย
นี่ต้องสีเหมาะกับผมแน่นอนต้องเป็นสีฟ้า
แล้วเขารู้เหรอว่าคุณสีฟ้า
ไม่รู้
ไม่พูดไม่พูดไปไปไหมพี่ครับมองตรงนี้มองตรงนี้พี่ครับดูหน้า เอฟ ซี ครับ ใครอะไร YouTube บอก YouTube บอกช่องช่องอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับไปดูเดี๋ยวกลับไปดู
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหม
ก็ไม่รู้
ไอ้ต้อง ต้องรู้แหละเออ มาครับทีมงานครับขอคัตเตอร์ครับ
เอาไป
เชฟนี่
นี่
หมอมีดครับ
โอ้ my god โอ้เอ้ยมีโฟมกันกระแทกมาด้วย
เออ
ดีนะที่เมื่อกี้เขย่าเราไม่เป็นไรเนี่ย เอาไปคัตเตอร์
เฮ้ยอย่าโยนอย่าโยนอย่าโยน
เอ้ย
เฮ้ยโยนใส่กล้องหนึ่งอีก
มันโดนเหรอ
โอ้
โดน
เอาโดนด้วยเหรอ
เออ
ไม่เห็น
ทีหลังจะโยนเออนิสัยไม่ดี
โยนจุกทิ้ง
โอ้โห
ไปเก็บมาด้วย
สงกรานต์หัวร้อน สงกรานต์หัวร้อน
ใส่ด้วยเออนั่นแหละ
มันดูหัวร้อนเลยเมื่อกี้
เยี่ยมมาก
มันดูหัวร้อนเลยอะ
สีชมพู สีฟ้า
ชมพูก็บ้าแล้ว
สีเขียว ไม่ดูเห็น นี่สีอะไร นี่สีอะไร
ชมพูก็ชมพู
เออ นี่สีอะไร
เอาสีฟ้าเขียว
นี่อะไร เรารู้แล้วว่า iPad เนี้ยสีอะไร
มันต้องเป็น สีรุ้งอย่างแน่นอน
ไม่ใช่ เขาเรียกว่ากล่องสุ่มสี iPad ไงล่ะ เพราะมันมีหลายสีในในกล่องเดียว
ช่วงนี้เสพข่าวอะไรนะกล่องสุ่มมากไปปะเนี่ย
เออ
ดูช่องอนันต์เป็ดเยอะไป
เฮ้ยนี่นี่นี่
เอ้ยเอ้ยเขามีอะไรด้วยอ่ะ
นี่
อ๋อเขามีถุง อ่าเขาเรียกว่าถุงอะไร ถุง Apple Store ใช่ไหม นี่ อ่ะ
เฮ้ยมีโน้ตอะไรด้วยอ่ะ
มีโน้ตให้ด้วย
ไหนโน้ต
โยนทิ้งแม่ง
โน้ตว่าไง
Con Congratulations Kyutae Oppa
อ่า
อ่า ได้แล้วอย่าลืมแท็ก at KyutaeOppa มา มาอวดด้วยนะครับ อ๋อ แน่นอน เดี๋ยวผมแท็กให้เลยครับผม
แน่นอน
แชร์คลิปด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยครับ
เป็นพระคุณ
แชร์คลิปให้ผมด้วยนะครับ ไม่เป็นไร
สาธุเจริญพร
แค่แค่เขาดูคลิปเราเราก็ดีใจแล้ว นี่ซีลยังไม่ได้แกะเลย เห็นไหม ฟังเสียงฟังเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ เงียบๆนะ
โอ้ยแค่นี้ไม่ต้องหรอก
แค่นี้มึงยังจะ เอ เอส เอ็ม อาร์ ได้อีกเหรอวะ
เฮ้ยแต่ผมดูสีด้านหน้าเนี่ยผมเปลี่ยนใจแล้ว
ทำไม
ผมว่าไอ้สีแบบเนี้ย มันไม่น่าใช่สีฟ้าแล้วนะ
อ้าว แล้วสีอะไร
ถ้าให้ผมเดานะ มันต้องเป็น สีสเปรย์เกย์แน่นอน
อ้าว ก็สีสเปรย์กรีก็สวยดีนี่ จะได้เรียบหรู ตามสไตล์
อยากได้สีฟ้า
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสเปรย์ฉีดให้เอาไหม
เออเอาเลยไอ้ใจเย็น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 
มันไปจริงว่ะเฮ้ย
วันนี้นะครับ
เฮ้ย
เอ้ย
วันนี้นี่สีฟ้าเราจะมาทำสีให้
ใจเย็น
iPad สงกรานต์กันนะครับทุกคน
ไม่ใช่
อ้าวไหน
เอาไปเก็บอ่ะเรามาแกะกันเลยดีกว่าไหม
ได้เลย
Slide to Slim
เดี๋ยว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  เรามานับเคาน์ดาวน์พร้อมกัน สาม
อ่ะ
สอง เดี๋ยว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 
เออมึงแกะเหอะ
แกะ
มึงแกะเหอะอีมุกนี้อีกแล้วเนี่ย
มา
อ่ะ สาม สอง หนึ่ง
ไอ้ insert ก่อน insert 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 ก่อน
เอ้ย insert insert
insert insert insert insert
insert อ่ะ insert insert insert
ไม่ยอม
ขอ insert หน่อย
อ่ะพร้อมไหมทุกคน สาม
อ่ะนี่
สองหนึ่ง
เขาแก่แล้วเขาไม่รอนับแล้ว
อืม้
โอ นี่มันแอปเปิลจริงๆโอ้โห
นี่แกะง่ายมาก อุ้ยเดียเดียแกะง่ายมากเลย อ่ะ
การแกะ iPad ครั้งแรกในชีวิตนะครับทุกคน
ใช่แล้ว
เออเราไม่เคยแกะ
มา
iPad กันเลย
เรามาเปิดต่อกันดีกว่า อือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
โอม โอมนี่นี่นี่
เคยเคยเห็นคนที่ได้ iPhone คนแรกในในโลกไหม เปิดต่อหน้าสำนักข่าวฟรึบหลุดออกมาตกพื้นเรียบร้อย
All right, we're doing the reveal. His name's Jack.
กระดึบกระดึบกระดึบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกะดีๆอย่าเขย่าปล่อยมันร่วงตามแรงโน้มถ่วง
กระดึบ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  มันไม่ออกเอ้ยได้แล้ว
เอ้ยอุ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว
เฮ้ย วิ่ง
Space Gray
เอ้ย Space Gray นี่นโยนโยบายของ Apple นะครับเนี่ยเขาจะใช้เป็น
กระดาษ
กระดาษไขเออแทนที่จะเป็นพลาสติกนะครับเพราะว่ามันจะได้เอาไป
ไข
reuse ได้นั่นเอง รีไซเคิลสีบุญผิด
เฮ้ยของ Apple เขาบอกว่าเปิดมาต้องดมไง ได้กลิ่นไหม
ได้กลิ่นไหม ไอ้ยโดมมันจะกิน
ขอดูรอบเครื่องหน่อยเฮ้ย iPad น้ำหนักไม่ไม่หนักมากนะตอนแรกนึกว่าหนักกว่านี้
อืม ใช่ นึกว่าหนักนะแต่มันไม่หนักเลยเว้ยมันกำลังดีเลยอะ
อืม
รุ่นนี้จะเป็นแต่ Touch Bar ข้างบน
อ่าศึกษามาด
นี่แล้วก็นี่ที่ขาดไม่ได้เลย
ี สติ๊กเกอร์ Apple
ใช่แล้ว
แต่เราก็ไม่เคยเอาไปแปะอะไรเก็บไว้เสียดาย
ไปขายไปขาย
ขายไม่ได้โว้ย
เฮ้ยมีคนซื้อนะ
ฮะจริงดิ
จริง
แค่สติกเกอร์นี่นะ
เออ
เออสิ่งที่เราได้นะครับ
ในที่สุดก็มี Type C
มีไทซีให้เราใช้สักที
แปมแปม แล้วก็มี อะแดปเตอร์เฮ้ยอะแดปเตอร์ก็มีกระดาษไขหุ้มมาด้วยเพิ่งสังเกตแต่กระดาษไขมันเนียนมากเลยอะดูเผินๆคือแบบนึกว่าไม่ได้ใส่อะไรมา
ใช่แล้ว อ่ะฮะ
เดี๋ยวเราจะมา set up ก่อนนะครับถ้า set up เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวเทียนโอเคครับทุกคน
ไปเลย
ไป หลายคนจะงงว่าเฮ้ย unbox iPad Air อะไรเนี่ย iPad Air มันก็ออกมานานแล้วนะทำไมมา unbox กันตอนนี้
ใช่แล้ว
ก็เพราะว่า iPad เนี้ยเราได้รางวัลจากคุณ Kyutae Oppa นั่นเองอ่าแล้วเราได้มายังไงเอ่ยไหนเล่าให้ฟังสิ
ป้า ก็ ตอนนั้นนะมันเกิดมาจากว่า เราอะอยากได้ iPad ใช่ไหม
อ่า
แล้วก็กำลังแบบค้นๆในเฟซดูอยู่แบบเออจะซื้อยังไงดีอะไรยังไงดี
อ่า
สักพักเว้ยเราไปเห็นประกาศว่า คิวเท อ่ะเปิดรับสมัครทำ intro ใหม่อยู่
เฮ้ยแล้วแจกอะไร
แล้วรางวัลคือนี่ iPad Air ตัวนี้เลย
โอ้ตัวล่าสุดเลย
ใช่
ประกวด Intro เจ็ดล้านสู่แปดล้าน subscriber นะครับทุกคน และรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ก็จะได้เป็น iPad รุ่นใหม่
ใช่
ล่าสุด
แล้วแล้วทำไมถึงอยากได้อ่ะ
ก็ อยากเอามาวาดรูปวาดอะไรอย่างเงี้ยแหมแล้วก็บางทีเราก็มีอารมณ์ศิลป์นั่นนะเนาะเราวาดในกระดาษใช่ไหมมันเอาไปใช้ประโยชน์ได้ไม่เหมือนกับเป็นไฟล์ดิจิตอลนะอย่างเช่นไปทำพื้นหลังอย่างนี้ไปลงโพสต์ลงเฟซอะไรอย่างนี้
อ๋อวาดรูป อ๋อ อ๋อ
ก็เลยอยากได้ iPad มาวาดรูปนี่ผมยังผมอยากจะบอกว่าผมจริงจังมากเลยนะเว้ยคือผมอะเอากระดาษอะมาเขียน storyboard คร่าวๆเลยว่า intro เราควรเป็นยังไงเว้ยเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ลืม เสร็จปั๊บเราค่อยมากลั่นกรองว่าเอออ่าเราควรใส่ภาพแบบนี้นะ movement แบบนี้อะไรยังไงจนสุดท้ายก็ออกมาเป็นคลิปล่าสุดที่เราลงไปประกวดนั่นเองสำหรับที่ใครอยากเห็นคลิปแล้วก็นี่เลยมุมไอ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ขวาบน
intro มา
สวัสดีครับผม Kyutae Oppa กระเจ้าไรกดติดตามสู่แปดล้าน subscriber ไปกัน
ตอนตอนเราทำนี่เป็นไงบ้าง ตอนเราทำนี่แบบ โอ้โห
ทรหดมากบอกเลย
เหนื่อยกันมาก แล้วเราเราเหมือนมารู้อีกทีวันแบบใกล้จะปิดรับแล้วอะ
ใช่แล้วก็คือแบบรู้อีกทีก็เหมือนแบบสองวันสุดท้ายอ่ะ
แล้วแล้วอันนี้ใช้ After Effects ไม่เป็นนะใช้ใช้ Final Cut ในการทำพวก อ่าซี
อ่า motion ต่างๆ
จี อะไรทั้งหมด motion ทั้งหมดเลย
เออ
งานนี้เป็นงานที่ท้าทายผมมาก แล้วก็เป็นงานที่อ่าผมได้ฝึกฝีมือกับ Final Cut แบบเยอะมากๆในงานนี้
ใช่แล้ว
ได้ลองฝึกแล้วก็ได้ของรางวัลมาด้วย
อ่า
แล้วไม่พอได้ยอดวิวด้วย
เ
<laughs>
ได้
ฮ้ย
ยอดวิว
ยอดวิวได้ยอด sub เพิ่มแบบโคตรมหาเร็ว
แบบถล่มท่ลาย
ใช ก็ขอบคุณทุกคนที่ support แล้วก็มา อ่าเขาเรียกไงแสดงความยินดีในคอมเมนต์ด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามแล้วก็มาดูคลิปของพวกเรานะครับผม
ครับก็ขอบคุณทุกยอด subscribe เนาะแล้วก็ยอดวิวที่ดูทุกคนเลย
ใช่แต่ตอนนี้วิวเราอ่ะเริ่มไม่ขึ้นแล้ว subscribe ก็เริ่มไม่ขึ้นแล้วเสียใจมากเลยเรา เราต้องเราต้องยังไง
อืม
เราต้องขยันลงคลิปกว่านี้
ใช่ถ้าไม่ติดงานอื่นนะนะ
เออถ้าไม่ติดงานอื่นนะ
<laughs> โอเคเราจะพยายามทำคลิปให้ดีที่สุดนะครับ
แต่ประเด็นคือเขาอ่านชื่อเราผิดนะว่า Furduction
เออ
เอาละทุกคนก็สรุปว่าคนนี้ได้รับรางวัลของผมว้าวเป็นคุณ Furduction
อ่านเฟอร์เฟอร์ดิ F
เฟอร์ดักชั่น
U R เฟอร์
ถ้าใครอ่านไม่เป็นอ่านว่า
ครับผม
Furduction อ่า
ใช่แล้วมาเราเอากล่อง accessory มาเลยดีกว่าอ่านี่เลยไอ
นี่ accessory ก็คือ MacBook Air เอ็ม วัน นะครับทุกคน ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ใช่นะตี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 ไม่ใช่อันนี้ไปเก็ต
อ่า
อ่าแล้วนี่ก็ไม่ใช่กล่องเคสด้วยเอาไปเปลี่ยน
<laughs> ทรี ดี Print
เดี๋ยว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 อะไร
ทรี ดี Print
เอาชิปมาติด iPad ก็มา
ทรี ดี Print ไงทุกคนเอามาแบบเสริมพลัง อันนี้เป็นชิป เอ็ม ทรี นะทุกคน
โอ้โห
<laughs> เอามา
โอ้โห
ผู้มาก่อนการเงี้ยเห
เสริม
โลกไหนวะเนี่ย
รอ
เสริมพลังให้ iPad
อ่าเอากล่องจริงมาสักทีนี่เลย
นี่ สี่สองห้าดีกรี
อ่า นี่ของจากร้าน สี่สองห้า ดีกรีเลยนะครับ ฮะ
เอ้ยเอ้ยอันนี้มันไส้ในแกะทิ้ง
นี่เลยอุ้ย
นี่
เฮ้ย เดี๋ยวนะ เขามีใบเสร็จส่งมาให้ด้วย นี่ลดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เคสนะครับทุกคนใส่เข้าไปอย่างนี้
อ่าใช่แล้วอ่า
นี่อ่า คราวนี้เราก็จะไม่เห็นจอไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเลย
ไม่หมดอายุหรือยัง
น่าจะยังนะ เก็บได้แล้วกันเผื่อ
เอ้ย โดนไมค์
เผื่อไว้ได้ใช้โอกาสหน้า เผื่อไปซื้อ
โดนไมค์โดนไมค์ไมค์จะร่วง
อ่ะ เรามาเริ่มกันที่ accessory แรกกันเลยดีกว่า
นี่ใช่ไหมครับ
นี่เลย นี่ครับ ผมเลือกเป็นอันนี้เป็น
เฮ้ยสีฟ้าด้วยเหรอ
ใช่แล้ว นี่นะครับ นี่ผมเลือกใช้เป็นของ ESR นะครับ เพราะว่าราคาค่อนข้างย่อมเยาอยู่ คุณสมบัติพิเศษที่ผมเลือกตัวเนี้ย ที่สำคัญเลยก็คือว่ามันติดง่าย รู้ไหมเพราะอะไร
อ๋อ เพราะอะไร
นี่เห็นรูปสีฟ้าตรงนี้ไหม อันนี้คือกรอบที่เขาให้มาใส่กับ iPad เพื่อติดกับหน้าจอโดยเฉพาะ
อ๋อเป็นไกด์
ใช่แล้ว เราไม่ต้องมานั่งเล็งแบบ เอ๊ะ แปะอย่างนี้ ปุ๊บปุ๊บมันจะเอียงไหมนะ
เออ
อันนี้คือใส่กรอบปุ๊บ
ดี
แปะเรียบร้อยเลย
ง่ายจริงเปล่า
เออ นี่
เราใส่ fursuit จะติดได้เปล่า
ไอ้ต้องลอง
อ๋อ ติดบนนี้ใช่ไหม
ติดที่หน้าคุณเนี่ย
อุ้ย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 เกียวกาดจัดอะโคตรเกียวกาดเลยอะ เกียวกาดเลย
ขั้นตอนแรกเราต้องเช็ดด้วยน้ำยาแอลกอฮอล์ซะก่อน
อ่ะ เช็ดคราบน้ำเช็ดอะไรให้เรียบร้อย
อ่ะ เราว่าเช็ดพอแล้วแหละ
ด้านปุ่มปุ่มอ่ะ ไว้ด้านบนไหม
ใช่เหรอ ไม่ใช่มั้ง
อ่า เอาปุ่มไว้ด้านล่างอ่า
เห็นไหม
อ่ะ เรียบร้อย
มันไม่ควรโดนปุ่ม Touch ไอ ดี นะ เพราะว่า
คุณจำเป็นจะต้องปลด
ซีรีจะด่าแล้วอะเมื่อกี้เออ
ฉันกำลังฟังคุณอยู่
ใจเย็น
เออ รู้ว่าฟังอยู่ไป แตะไม่ได้อีกติดฟิล์มอยู่
ไม่มีเพลงอยู่ในคลังเพลงของคุณ
บ่นเก่งจังวะเฮ้ย
ไม่คือมัน คือมันกดปุ่ม power ค้างไงนี่
โอ้ไม่นึกเหมือนกันนะ เนี่ยว่าแบบติด iPad มันจะพิถีพิถันขนาดนี้ แต่ก็เป็นเรื่องที่ดี
ฝุ่น เพราะว่าฝุ่นอะถ้ามันลงแม้แต่นิดเดียวอะ มันจะทำให้มีปัญหาได้
นี่ตรงกลางจอตรงกลางจอ
เนี่ย
อืมสีขาวๆอยู่อ่ะเออ
ใช่ละ นี่ตัวนี้จะมีที่จับเล็กๆ เห็นตรงนี้ที่จับเล็กๆ แล้วก็จริงๆ ถ้าจับผมถนัดจับอย่างนี้นะ แล้วก็แปะ อ่า ตรงไหนฝุ่นไม่ออกจับดึงจับดึงเลย รับรองหลุดหมดแน่นอน อ่า เราลงกรอบแล้วเราก็ปล่อยลงมาเลย ใช่ไหม เฮ้ย จริงๆ มันก็ไม่ได้ มันช่วยติดง่ายขึ้นนะ แต่มันก็ยังมีความยากในตัวนิดนึงอยู่ อ่า
หัวขาดพอดี
เสร็จละ เราต้องยืนสักหน่อยเพราะเมื่อกี้ไม่เห็นมุมแบบฝุ่นเช็ดไล่ฟองแล้วรอตรงไหนมีฟองก็เอาค่อยๆเอาเนี่ย
อ่า
เอามือกดกดไล่ไป แต่นี้เอาจริงนะ ติดง่ายกว่าเดิม มันก็มีความยากตรงที่แบบตอนเราลงอ่ะ เราต้องลงให้ตรงทั้งสองฝั่ง แต่ว่าถ้าเราลงเรียบสองฝั่งเรียบร้อยแล้ว ง่ายเลย
มันก็เข้าปึ๊บเข้าล็อกเลย
ใช่
แล้วก็ทีมงานก็ฝากเก็บด้วย
ใครเขาเก็บกัน
เอ้ย เดี๋ยวก็หายอีนี่
เออ เดี๋ยวก็หายแล้ว
ถ้าหายไม่รับผิดชอบนะ เข้าใจไหม หาเอาเองด้วย อ่ะ อันต่อไปก็เริ่มกันที่ accessory ที่สองกันเลยดีกว่า นั่นก็คือ
คือ
เคส iPad นั่นเอง
คือ
เย้ หยิบมา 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 อ่ะสิดีฮะดีดี
เอบูเฮเซมิโนมามาไม่ยาเบบูบียาเบบูบีบีบี
ซี วีซีโนมา ลา
แป๊บนึงนะทุกคลิปมึงจะมีเพลงทุกคลิปเลยเหรอ
นี่เลย อันนี้ผมภูมิใจนำเสนอมาก
เดี๋ยวเอาจริงๆไหมเคสแบบกล่องเคสเล็กกว่ากล่องฟิล์มอีก what the fuck กล่องเคสเล็กกว่ากล่องฟิล์มเฉยเลย
กล่องเคสและกับกล่องฟิล์ม
กล่องเคสแล้วก็กล่องฟิล์ม
กับกล่องฟิล์ม
โอ้
ใส่ได้และกับได้มัน
ย เหมือนเพลงทุกรอบเลย
นี่ อันนี้ผมภูมิใจนำเสนอมากก็คือเคส zugu นั่นเอง เย้ เป็นเคสที่แพงชิบหาย แต่ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่ซื้อมานะครับ
เท่าไหร่ครับ
สองพัน
โอ้โห เกือบได้ Apple Care นะ
อยากจะบอกว่าตัวเนี้ยก็คือเก่งทั้ง protection แล้วก็ฟังก์ชัน
Protection และฟังก์ชันอ่า
อ่าดูซิว่าเขามีอะไรบ้าง เรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่า
เฮ้ย มีความแบบคล้ายๆซีลของ Apple แต่ไม่มีที่ลอก เอ้ย มีความ Apple อยู่นะ
นี่
เฮ้ย มี
มี certificate ด้วย
Certify อะไรสักอย่างด้วยลายเซ็น มอบเกียรติบัตร zugu ให้กับคุณสงกรานต์นะครับทุกคน ถ่ายรูปนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ หนึ่ง สอง ชูนิ้วโป้งครับ หนึ่ง สอง สามโอเคครับ
อ่ะกล้องนี้ด้วยครับกล้องนี้ด้วยครับ
อ่ะกล้องนี้ด้วยครับอ่ะหนึ่ง
กล้องนี้ครับ
สอง
สองสาม
สองสามแชะ
สาม อ่
เพื่อ
ไม่ใช่
า
ซินสองพันสิบ ก็คือเริ่มต้นออกแบบพัฒนาตั้งแต่ สองพันสิบ เลย นี่แล้วด้านหลังก็เป็นวิธีการใช้งาน
โหออกแบบออกแบบนานมากเลยนะเนี่ย แสดงว่าเขามาจากอนาคต อ้าว เขาออกแบบตั้งสองพันสิบใช่ไหม อันนี้มันออกมาปีสองพันยี่สิบ
ถึง
เขา เขารู้ล่วงหน้าถึงสิบปีได้ไงว่ามี iPad รุ่นนี้เคสแบบนี้
อิลูมินาติ
ไม่ใช่
อิลูมินาติแน่นอน
เขาหมายถึงว่าเออ เขาเริ่มก่อตั้งบริษัทแล้วก็ออกแบบให้กับ iPad หลายๆรุ่นตั้งแต่ สองพันสิบแล้ว
อ๋อ นึกว่าออกแบบเคสนี้ไปปีสองพันสิบ
ใคร
โอ้โห
แล้วเธออะคุณอะโอเค ตรงนี้จะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับไว้กันจอ
ไมโครไฟเบอร์ด้วย
นี่แล้วตรงนี้มีรูระบายอากาศให้ด้วย
เฮ้ย
ย่าอย่างเท่เรามีซองใส่ปากกาให้ด้วย
อ้าว แล้วข้างๆก็มีด้วยนี่
เป็นไง ใช่ ด้านข้างก็เป็นรางใส่ปากกาเหมือนกัน แต่ว่าดีไซน์
อ๋อคือจะใส่ข้างก็ได้ หรือจะใส่อยาก safe กว่าไม่ให้มันตกก็ใส่ตรงนี้ก็ได้
ใช่แล้ว
เออ แล้วคุณซื้อซื้อเคสใส่ปากกามาทำไมในเมื่อคุณ คุณไม่ซื้อปากกามาคุณมีปากกาด้วยเหรอ
อ้าว มีแน่สิ ทีมงานครับหยิบมาให้หน่อย
ไอ้
เอามา
เฮ้ย แอบซื้อมาตอนไหน
มันเตรียมแบบเต่รียมมาพร้อมทุกอย่าง
นี
โอ้โห
เขาเรียกว่า Apple Pencil
iPad ยังไม่ส่งแต่ปากกามาก่อนแล้ว
มาก่อนหนึ่งเดือนเหรอ What the fuck
ทั้งปากกาทั้งเคสมาก่อนแล้วนะทุกคน
Apple Pencil
Apple Pencil
Apple Pencil
Apple Pen Pineapple Pen อ๋อ Pen Pineapple Apple Pen
สรุปช่องเราจะเป็นการรายการเพลงแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
ชุมทางเสียงทอง
ลิขสิทธิ์ล่ะเฮ้ย
นะ อันนี้ที่เห็นเป็นแถบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับมันคือที่ตั้งเคส iPad นั่นเองนี่วิธีการตั้งก็คือเอาด้านหลังนะครับแงะมาอย่างนี้ แล้วก็เลือกระดับได้เลยว่าคุณอยากจะตั้งเป็นไงนี่สมมติคุณอยากดูหนังก็ตั้งงี้หรือว่าอยากไกลหน่อยอยากวาดรูปนี่ก็ตั้งแบบนี้ไกลๆแข็งแรงทนทานดู
อ๋อ โอ้เฮ้ยแข็งแรงจริง
ไม่ไม่ไม่หล่นไม่เอียงไม่อะไรเลย
เนี่ย คลิกคลิกอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาใช้ได้
เออ แม่เหล็กเขาแข็งแรงมากจนขนาดว่าติดตู้เย็นได้เลยนะเว้ย
เฮ้ยใช่เหรอ
เอาไปแปะโชว์ดิ
ใช่
นี่ไง
เออ
เดี๋ยวนะแนะนำแนะนำใครอ่ะแนะนำใครไปแปะตู้เย็นอ่ะ
เผื่อเผื่อแบบเชฟแบบอยากดู
เออ
ทำอาหารไปด้วยดูสูตรไปด้วยแล้วแบบ
คุณรู้จักคำเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่า Post-it ไหมล่ะครับ
โพสต์อีกมาดู YouTube ได้อะครับ
เออดูได้ไหมชมพูหน่อยนะทุกคนเพราะว่า ไฟมันเป็นสีชมพู
โหสุดยอดมากเลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวร่วงอีอี
ไอ้
เอ้ยนั่นเอาวางดีๆ
นั่นนั่นนั่นกระแทกนั่นน่ะ
ไม่
เอาวางดีๆเอาวางดีๆวางจะใช้ก็วางงี้เข้าใจไหมอย่ามาล่วง
เฮ้ย เคสเขากันกระแทกดีอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอกโห
เดี๋ยวทำหล่นขึ้นมารู้เรื่อง Apple Care ก็ยังไม่ได้ซื้อหลายหมื่นอยู่มั้งหมื่นกว่ามั้งค่าซ่อมจอ
เออ เฮ้ยแต่ไม่ไม่หล่นหรอกแหม
เดี๋ยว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 พังแล้วเดี๋ยวหนาวดูเมื่อกี้ไม่หล่นนะเมื่อกี้เนี่ยตอนอะไรนะทุกคนไปดู replay ได้นะ ทำแบบตกปักเมื่อกี้
โอ้ยบ่นอะไรของคุณก็ไม่รู้เนี่ยหยิบแค่เนี่ยมันยากตรงไหนเนี่ย
ก็ถือดีๆเดี๋ยวมันร่วงไปหมุนเล่นเหมือนเมื่อกี้เดี๋ยวร่วงทำไง
เออ เนี่ยมันมันมันไม่ร่วงหรอกเว้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยจอ
เฮ้ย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 
โอ้โห
ลง
เฮ้ย
แล้วจอลงพื้นด้วย
โอ้โหจอ
โอ
โอ้
แตกโอ้
ก็บอกแล้วให้ถือด
เ
ี
แล้วใส่ใส่
ย
ๆดู
ฟิล์มแล้วไม่ใช่เหรอหน้า
ไม่ดูดู เนี่ยมันเป็นที่แอล
เฮ้ย
ซี ดี แล้วดูไม่เชื่อจับดูเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันแบบ
ซูมดูซูมดู
เอ้ยแต่ว่า
ดูดูจอ
เคสก็กันกระแทกนะ
ดู
พอแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าโดนหลอกโดนลิกโลแล้วทุกคนฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า
อะไร
ฮ่าฮ่า
นี่คือเตรียมการมาเพื่อแกล้งโดยเฉพาะเลยนะ
ให้ให้
ไม่ได้แกล้งใครนะแกล้งคนดูด้วย
ให้ให้คนดูกับ KyutaeOppa ใจหายเล่นๆนะทุกคนเฮ้ยแต่เมื่อกี้ เพลงลิกโลขึ้นมาแล้วเสียงลำโพงก็ใช้ได้เลยนะ
เออ
ขอยืมเปิดเพลงหน่อยได้ไหม
เออเออลอง search เลย
มีสองลำโพงนะตรงนี้ตรงไหน
มีมีตรงก้นสองลำโพง
อืม
แต่ว่าเวลานอนอ่ะมันน่าจะเป็นซ้ายกับขวาตัวละตัว
อ๋อ ฟังเสียงนะคุณผู้ชม
เฮ้ยดีอยู่นะ
เสียงดีเสียงดี
แค่สองลำโพงยังดีขนาดนี้เลยอ่ะ
เออ iPad Pro จะดีขนาดไหนเนี่ย
เสียงหน้าสองลำโพงจริงด้วยแต่ว่าใช้งานคนละส่วน
ต้องให้ไมค์ฟัง เฮ้ย พอแบบใกล้เคียง MacBook Air เลยนะ
เออ
Air เหมือนกัน ชื่อ Air เหมือนกันก็เสียงคล้ายๆกัน แต่ Air MacBook จะดังกว่านิดนึงมั้ง เฮ้ย
เฮ้ย
ใกล้เคียงกันเลย
ใกล้เคียงใกล้เคียง ใกล้เคียงอยู่นะ
เฮ้ย เสียงดีใช้ได้
iPad อาจจะแบบลดลงมานิดนึงเพราะว่ามัน
ลดมานิดนึงเพราะว่าด้วยความตัวมันเล็กเนาะ
เออห่างกันแค่สองนิ้วเอง
เฮ้ยจอมันพลิกได้ทุกด้านเลย แบบจะพลิกด้านไหน ใช้ด้านนี้ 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 ว้าวสุดยอดไปเลย
เสียดาย
อ่ะเดี๋ยวนี้ตกแตกจริงนะรอบนี้
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตีเลยก็ก่อนจากลานะครับพ่อผมคิดว่าเอ้ยไหนๆ คุณ Kyutae เขาก็ส่ง iPad มาให้เราแล้ว
อ่าทำไมครับ
เราน่าจะว่า fan art เขาสักหน่อยสักรูปหนึ่งไหม
fan art
ใช่แล้วแต่ว่าจะเป็น คุณคิวเทเวอร์ชัน furry
เวอร์ชัน furry เนี่ยนะ
อ่า ใช่แล้ว
เฮ้ย แล้วคิวเทจะเป็นตัวอะไรอ่ะ
นั่นสิจะเป็นตัวอะไรกันเอาเป็นว่าเราไปลุ้นกับ
เออ
timelapse ที่ผมจะวาดดีกว่าไปเลย
ตื้อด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 ื้อ
อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับกับรูปภาพที่ผมวาดให้คุณ KyutaeOppa นะครับเป็น fan art
อ่า
อ่าสวยใช่ไหมล่ะ
อ่า เป็นแมวมีโซซะจริงๆเลย
ฮะใช่เหรอ
ไม่รู้เดาไว้ คิวเทชอบ ชอบอะไรชอบแมวชอบมีโซน่าจะมีแมวนะ
ชอบแมวเออ ใช่แล้ว
อ่า
น่าจะชอบแมว
มีไหมในรูปมีไหมไม่รู้
เออ
ไปดูรอดูรอดูในตอนตัดแล้ว
ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะถ่ายคลิปก่อนที่จะวาดอีก <laughs> ทำแบบเดาเอามั่วๆว่าจะวาดอะไร
เออถ่ายคลิปก่อนว่า เราเรารู้อนาคตไงทุกคน
เขาเรียกว่า predictable อ่าคาดการณ์ไม่ได้
ชิคิโบ ไอ
งั้นวันนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ Subscribe เพิ่มกำลังใจกับพวกผมด้วยนะครับ
ไม่ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe สู่
กดไลค์ Subscribe
หนึ่งหมื่น Subscriber ไปกัน บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย นี่ iPad iPad
ล่วงอีกนะ
<laughs> ล่วงไม่รู้ด้วยนะ รอบนี้ไม่รู้นะ ไม่ได้แกล้งนะนะ